เมื่อกี้เราได้เดินทางออกไปเลยหัวเขาที่ไปทางหน้าหาดแล้วนะทุกคนไปทางหน้า โต๊ะงายตรงนู้นนะครับก็เมื่อกี้ก็ประสบอุบัติเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเครื่องยนต์ก็ใบพัดหลุดนะครับก็อาบูทมันเสียนะครับผมก็วันนี้ก็เลยตอนนี้ก็เลยโทรให้ประสานทีมงานบนฝั่งก็ให้เอาเรือหางยาวไปลากกลับมาครับปึ้ง อะไรครับนี่ นี่ก็เรือได้ลากกลับมายังท่าเรือที่เราขึ้นไปเมื่อเช้าเลยนะครับตอนนี้เราก็กลับมา เที่ยงพอดีนะครับเมื่อเช้านี้เราออกประมาณประมาณสามประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาสิบครึ่งแล้วนะครับผมมันเวลาชั่วโมงหนึ่งยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ นะแล้วก็ตอนนี้ฮานิฟเชียวก็ยังอยู่ในเรือนะครับ
กินข้าวก่อนเลยดิ เหนื่อยอ่ะ
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นกลับมา สู่จุดเริ่มต้นนะทุกคนเป็นยังไงบ้างครับไปเที่ยวทะเลสนุกไหมครับ ไม่ถึงไหนดีใช่ไหมครับกลับมาที่เดิม
เออ ตอนนี้ก็เราไปจักอยู่นะ
อะไรนะ
เราไปจัก
พอซ่อมเสร็จไปเลยอ่ะ
เออ
สอบเสร็จแล้วไปเลยตอนนี้เป็นยังไงครับกลับมา เอาเล่าลองเล่าประสบการณ์เมื่อกี้ที่ครับ
หน้ามืดตามัว
ใบพัดเรือยังไม่มาก่อนนะครับทุกคนเราก็ต้องถ่ายลงไปอีกลำหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะถ่ายของทั้งหมดไปยังเรืออีกลำหนึ่งนะครับผม ครั้งนี้อันนี้เรียกว่ารวดเร็วทันใจแรงกว่าสปีดโบ๊ทอีกนะครับ อ่าใช่ครับผม นี่นะครับผมแล้วก็โอ้มีเรือ ก็ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ
ของของแกเยอะของของเสาแกเยอะ
ของเตาเก้
มากีตาร์นี่ของเสา
ไม่ไม่พักก็ไม่พักเราเตาเก้ยังไม่เราไปเลยยังไม่นี่
ไหนไปเรื่องนู้น อ่าไหนหนังท่าถาบุญ
ให้หยุดหยุดหยุดลมตะบนก่อน พาวัยรุ่นมาสำนักได้มาสำรวจงานด้วย
นั่นตีโอแล้วนั่น
เดี๋ยวซี อี โอมาเช็คงานอะไรมอนโอ้ทีเดียว
ไปหน่อย
นี่ก็ลงมาเลยนะครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่มีอะไรเนาะเอา
ไปน้อง
อ่าตอนนี้เราก็ถ่ายไปยังเรือลำนี้เลยนะ ไม่มีอะไรลืมใช่ไหม
เอาดิเขาแกล้งดิ
โอ้
นี่บอกเขา บอกเขาว่าลูกอันดามัน
ตอนนี้เราก็ย้ายสัมภาระทั้งหมดมายังเรืออีกลำหนึ่งแล้วนะครับผม แต่เราปล่อยเรือลำนี้ออกแล้วก็เดินทางไปยัง บุโหลนกันต่อเลยนะครับ ไปแล้วเรือก็เดินทางกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้ผ่านจากเรือลำใหญ่มาลำยังลำที่ใหญ่กว่าแล้วทุกคนนะ เอาเพื่อละพี่ แอน ก็ตอนนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อ๋อนี่ก็เป็นตาข้าวเลยใช่ไหมนี่ เออลมหอมไปทางตั้งเยอะไปตอนนี้แล้วก็เดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบุโหลนไม้ไผ่นะทุกคน อ่า นี่ครับผมข้างหน้าก็จะเป็นเรือที่เรา ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเรือที่เราขึ้นมาตั้งแต่ที่แรกนะทุกคนตอนนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วมาถึงก่อน เขาถึงก่อนพวกเรานะครับ นี่ก็เพิ่งมาทีหลังเรานี่เลยนะครับผมมีการเสียบหาดด้วยนะตอนนี้นะ นี่หาดทรายขาวน้ำใสนะทุกคนนะ ก็มาถึงที่เรียบร้อยอันนี้เรียกว่าบุโหลนไม้ไผ่นะทุกคนนะ ก็มาถึงแล้ว ก็สมชื่อสปีดโบ๊ทนะทุกคนนะ สมชื่อสปีดโบ๊ทเลยนะครับผม เอา ไม่ต้องฝนเดียวเข้า ไม่ต้องฝนเดียว <laughs> เปียกก็แล้วว่าเปียกก็แล้ว
เรียกก็ลงมาแต่ว่า
โอ้
เอาเรือให้ดีเรือ เรือน่ะ เออให้พวกนั้นแล้วมามามาช่วยยกของตึงก้อนกันได้
เอาช่วยขนของก่อนครับพี่น้องครับช่วยขนของก่อนครับ <laughs> รีบเดินลงไปหัวเลยลูกเดินเลยเลยเดินลงหัวเลยเลยครับ ขออนุญาตระวังนะ อ่าแล้วก็ถึงเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ อ่าเอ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 าเชียร์ครับมันถือเอาเชียร์มันยุ่งก่อนเลย บังโดนเลยลูกโดนเลยเอาบังผีก็อมผีก็อมอุ้มนะอุ้มนะอ่าไปเลยได้เลยครับผม เอา ไปก่อนไปก่อน นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตไปขนช่วยขนของก่อนทุกคนนะตอนนี้เดินทางมาถึงเกาะบุโหลนไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะตอนนี้ฮันนี่เชียวก็หิวจนตาลายหมดเลยนะทุกคนตอนนี้ก็กำลัง รื้ออาหารออกมากินข้าวก่อนนะ นี่นะครับผมตอนนี้ดูสิโอ้โหหน้ามืดตามัวนะ
อ่า
ไปลุยคลื่นมาเมื่อกี้นี้เรียกว่าสุดยอดเลยนะทุกคนได้ประสบการณ์การโต้คลื่นใหม่นะทุกคนนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันก่อนนะทุกคนนี่กับข้าวมื้อนี้ก็จะเป็น
อุ้ยผมผมว่าผมว่าจะขึ้นเลย
ข้าวกะเพราไก่
ไก่คั่ว
ไก่คั่วไก่คั่วไก่ดาวนะทุกคนนะนี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆเกาะบุโหลนไม้ไผ่นะทุกคน นี่ตอนนี้ยังเป็นอ่า ที่ทำการอุทยานนะก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานก็มาเฝ้าประจำการอยู่ที่นี่นะครับผมเปิดบริการนักท่องเที่ยวขึ้นมา อ่าชม เดินชมวิวชมบรรยากาศนะครับผมมีห้องน้ำบริการด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่พักนะทุกคนตอนนี้ที่นี่ยังไม่มีที่พักให้นะแต่ถ้าเอาเต็นท์มาเนี่ยสามารถที่จะใช้บริการกางเต็นท์ได้นะตัวนี้จะเป็นลานอเนกประสงค์
โอ้เรายิงจังหวัดได้รู้มาว่าแบบประมาณนี้ก็กินนอนหนีเนี่ยนี่เนาะ
เนาะ นี่จะเป็นลานอเนกประสงค์ไว้กางเต็นท์พักผ่อนได้นะครับ
แต่มีเล่นไหมล่ะ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะหิวจนตาลายหมดแล้วนะทุกคนนะกินข้าวก่อนนะ นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่บุโหลนเกาะบุโหลนไม้ไผ่นะครับจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้สำหรับรับนักท่องเที่ยวขึ้นมา พักผ่อนชมบรรยากาศหรือว่ากางเต็นท์ได้นะครับอันนี้จะเป็นอาคารบริการนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นบันไดที่สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปยังบนยอดเขามุมนี้ได้นะครับ เพื่อชมวิวในมุมสูงนะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาเฝ้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเรียกว่าบันไดปีนขึ้นไปชม นกชมกาบนยอดเขานะ แต่ตอนนี้ คนงานกำลังทำก่อสร้างอยู่นะครับผมกำลังตีลายตีเส้นอยู่นะยังขึ้นไม่ได้
ข้างๆได้อยู่
อะไรนะ
ปีนไปข้างๆได้อยู่
ปีนปีนยังไงนะ
ข้างๆอะครับล้อล้อล้อเลย
อ๋อแล้วข้างๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับล้อเลยตรงตรงนั้นขึ้นได้แหละ
มัน มันอ๋อมันขึ้นไปสุดไหม
สุดครับ
สุดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแล้วกันนะบันไดเนี่ยมันยังขึ้นไม่ได้นะเพราะมันยังไม่แห้งนะแต่ผมลองลองปีนขึ้นไปดูข้างบนนี่นะ เขาแนะนำมาว่าสามารถที่จะปีนขึ้นไปได้นะผมก็ ไหนๆก็ไหนๆนะทุกคนนะ ลองปีนขึ้นไปดูนะว่ามันจะมีความ หวาดเสียวยังไงนะโอ้ no นี่นะครับผม <laughs> เส้นทางมันจะทรหดทรเกหน่อยนะทุกคนนะ นี่นะครับผมโอ้จะไปไหนกันเนี่ยโอ้จอร์ด นี่นะครับผมก็ เดินเลาะขึ้นไปข้างบน ก็ข้างล่างก็จะมีความชันนะทุกคนนะ มันจะเหินลงไปนะผมก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะ บันไดเนี่ยมันยังไม่แห้งนะทุกคน มันต้องค่อยๆปีนขึ้นไปนะ นี่นะทุกคนนะ โอ้ ทีเดียว มันมีความ อันตรายอยู่ในระดับหนึ่งนะ บันไดเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะทุกคนนะ มาลองขึ้นไปดูนะ นี่ มีแมกไม้ตรงนี้ด้วยนะ โอ้ นี่ข้างล่างนี่ก็นุ่นๆเป็นข้างล่างมุมนู้นนะครับทุกคน อ๋อ มาข้างบนนี่ ปูนมันยังไม่แห้งนะผมเห็นศาลาพักผ่อนอยู่มุมนู้นนะทุกคนนะ ผมเห็นศาลาพักผ่อนอยู่มุมนู้นนะ ตอนนี้ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับว่ามันจะเอ่อ เกิดเหตุอันตรายหรือเปล่านะครับผมก็ นี่นะครับผม เบียดนี้ขึ้นมานะ ข้างบนนี้เรียกว่า ไหนๆก็มาแล้วขึ้นมาดูสักหน่อยนะทุกคนอ๋อ อันนี้เรียกว่าขึ้นมาบน สุดยอดเขานะบันไดมันก็อยู่ลงแค่นี้นะครับ นี่เราขึ้นมาสุดยอดเสานะทุกคนนะเราจะมีศาลาอยู่นะทุกคน ผมก็จะมา ยืนดูจุดชมวิวมุมนี้นะครับ นู่นนะครับฮานิฟอยู่ตรงนู้นอยู่มุมนู้นนะทุกคนนะนู่นฮานิฟกำลังเล่นน้ำอยู่มุมนู้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกฮานิฟดูนะฮานิฟ ฮานิฟ ฮานิฟ ไม่เห็นนะทุกคนนะฮานิฟกำลังเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะ นี่ผมขึ้นมาชมวิวบนยอดเขา มุมนี้นะครับผมนู่นนะครับ ที่เราเห็นไกลๆนู่นคือเกาะตะรุเตานะครับผมเกาะตะรุเตาอยู่มุมนู้นนะแล้วก็ปักบาราอยู่ทางนู้นนะครับผมก็ขึ้นมาได้สุดแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลงกันเลย ผมนึกว่ามันขึ้นมาแล้วมันจะเห็นวิวเกาะบุโหลนโดยรอบนะแต่ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนมันก็จะเป็น แบบ มันจะโล่งๆประมาณนี้นะนี่ พื้นปูนยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เลยนะ เราเดินเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะอ้อมกลับไปทางนู้นเลยนะ นี่ผมต้องระมัดระวังมุมนี้ด้วยนะทุกคนนะ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นหอบเป็นเหวลงไปเลยนะ ลงมาแล้ว ผมจะกลับกันเลยโอ้ยจะขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ย มีความพยายามนะทุกคนนะ อ่านี่นะครับผม แล้วก็ปีนหน้าผาภูเขาขึ้นไปนะครับ นี่ ลงมาข้างล่างนี่เรียกว่าต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะ ผมว่าผมน่าจะมา ผิดทางกันละโอ้ นี่นะครับผม ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ แถวนี้มันจะมีเรียกว่า หินทรายที่มัน ไหลนะครับอาจจะ อันตรายได้นะทุกคนนี่ลงมาข้างล่างเลยนะ ขึ้นมาก็พูดถึงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะทุกคน ขึ้นมาเดินแป๊บเดียวนะนี่ทำบันได แห้งๆเดินได้สะดวกสบายเลยนะครับ นี่ผมก็ลงมาถึงข้างล่างนี้แล้ว นี่ผมก็ลงมาปุ๊บปุ๊บ ต้องระวังด้วยนะ มันจะเป็นเศษหินเศษปูนที่เขา ก่อสร้างนี่นะครับผม ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึงนะนะ ผมก็ลงมาข้างล่างสุดแล้วตอนนี้ นี่นะครับผมก็เรียบร้อย โอ้โอ้ no เหยียบนิดนึงนะพี่ เปียกตรงนั้นได้แล้วอ่ะ นี่นะคนนี้นะ <laughs> มีรอยฝากรอยเท้าเอาไว้นะ ตรงนี้ก็จะมี เรียกว่า ชมนกเผยเหยียบมันยังไม่แห้งดีด้วย อ่านั่นเลยโอเคเลยได้เลยขอบคุณมากนะพี่นะ ได้เลยครับผม เขาบอกแล้วว่าอยากขึ้นไปเมื่อกี้ <laughs> ผมก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับตอนนี้จะเปิดใช้บริการในเร็วนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นแพนะทุกคนนะเขาจะเอ่อ ทอดแพลงไป ให้สำหรับนักท่องเที่ยวขึ้นมานะ แล้วก็มันจะมีป้ายเตือนต่างๆนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น พื้นที่โดยรวมนะทุกคนนี่เมื่อกี้ผมขึ้นจากมุมนี้นะตอนนี้ผมอยู่บริเวณนี้นะครับอ่าอยู่หน้าหาดบริเวณนี้นะแล้วก็เมื่อกี้ผมขึ้นไปข้างบนนี้นะครับผมสามารถชมวิวปากบาราได้นะทุกคนนะก็รอบๆเกาะนี่ก็จะมีพวกปะการังหินอ่อนทุกคนนะจะมีพื้นที่กางแคมป์ได้แล้วก็มีห้องน้ำมีสระน้ำมีแคมป์พักเจ้าหน้าที่ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเปิดทำการแล้วครับผมอันนี้เป็นแพที่สำหรับเอ่อทอดลงไปกลางทะเลนี้นะครับผมอันนู้นจะเป็นปากบารานะที่ทุกคนเห็นมุมนู้นนะจะเป็นเขาใหญ่แล้วก็เป็นปากบาราอยู่มุมนู้นเลยใช่ครับผมพอตอนนี้ฮันนี่เขียวก็เล่นน้ำอย่างสนุกเลย อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้างานกันต่อเลย ตอนนี้ก็เอ่อประมาณห้าโมงครึ่งนะทุกคน เวลาห้าโมงครึ่งเป็นเวลาเอ่อโพลเพลแล้วนะครับอากาศมันก็จะเย็นสบายนะครับ อากาศมันก็เย็นสบายแล้ว อ่านี่จะเป็นบริเวณสำหรับกางเต็นท์นะทุกคน มันมันเป็นเกาะพักผ่อนที่สบายมากเลยนะครับอ่านี่นะครับผมบริเวณกลางอ่าวก็จะมี ลานสำหรับทำกิจกรรมได้มุมนี้นะอ่าลานสำหรับทำกิจกรรมได้ถ้ามาหลายคนเนี่ย เรียกว่ามี ลานสำหรับมากางเต็นท์ได้นะทุกคน นี่นะครับมุมนี้ก็จะมีเรียกว่าอ่าเป็นป้ายชี้นักท่องเที่ยวนะครับ บริเวณสำหรับพายเรือนะ อ่ามุมนี้เป็นบริเวณพายเรือ นี่นะครับผมเป็นบริเวณสำหรับเล่นน้ำนะครับผมดูน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะครับผมแล้วก็บริเวณพายเรืออยู่มุมนี้นะครับผมนี่เขาบอกว่าห้ามก่อกองไฟแนวชายหาดนะ อาจจะไปทำลายระบบนิเวศของ ของตัวชายหาดได้นะครับแล้วก็ จะมีสำหรับกลางสำหรับกางเต็นท์นะครับผมนี่กลางสำหรับกางเต็นท์อยู่มุมนี้ ที่กางเต็นท์นะทุกคนนะนี่ ที่มาเนี่ยก็สามารถที่จะกางเต็นท์บนพื้นลานปูนตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่า จะกางเต็นท์ไปยังบริเวณใต้ร่มไม้นะครับตอนนี้มีเป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวนะทุกคน เป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมบุโหลนไม้ไผ่นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแนวสามารถจะกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ ก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะมีไฟ แสงสว่างมีบริการมามุมนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชายหาดข้างล่างนะ ว่าชายหาดข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางทิศนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทาง ทิศใต้นะทุกคนเป็นเอ้ยไม่ใช่นะครับเป็นทางทิศตะวันออกนะ เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นมุมนู้นนะแล้วก็มุมเนี้ยตอนตกเย็นๆเนี่ยก็จะ เอ่ออากาศ แดดร่มลมตกนะทุกคนนี่ นี่เป็นชายหาดนะครับนู่นนะครับผมเรือจอดอยู่ตรงนู้นเลยนะ เมื่อกี้นี่ฮานิฟชิวเอาก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นบุโหลนไม้ไผ่นะทุกคนบุโหลนไม้ไผ่นี่ เป็นเขตอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตานะครับ อยู่ในจังหวัดสตูลนะครับผม เป็นอุทยานที่ มีอยู่นานแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มที่จะมาปักหลักมาสร้างอาคารศูนย์จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ อ่าเราก็จะเดินทางกลับด้วยเรือลำนี้นะครับผมวันนี้ติดภารกิจมา ติดตั้งระบบไฟให้กับ เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ นี่อันนี้กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกเลยนะทุกคน อ่าทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้อง แหลกแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะทุกคนนะ ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องฮานิฟเชลด้วยนะครับผม